สวัสดีค่ะ วันนี้มากินเมี่ยง เมี่ยงกันค่ะ เมี่ยงอะไรเอ่ย เมี่ยงปลาแซลมอนค่ะนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ทำไว้นานแล้วนะคะ เมี่ยงปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนนี่ยายก็ทำให้สุกก่อนนะคะ เพราะยายไม่ชอบกินดิบๆเท่าไหร่ นะคะ ยายก็ทำให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็กินด้วยเส้นขนมจีนนะคะ อร่อยน่าอร่อยมาก น้ำลายไหลแล้ว คำใหญ่ๆเลยนะคะปลาแซลมอน อืม อืม อร่อยมาก ขอบอก อยากกินอะ ทำแต่งานไม่มีเวลาได้หยุดนะคะ เมี่ยงปลาแซลมอนนะคะ ก็มีขนมจีนนะคะ มีปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ มี เห็ดนะคะ เห็ดนี้ก็เอามาลวกก่อนนะคะ แล้วก็ใบ สะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่ใส่ลงไปนะคะ กินคำใหญ่ๆเลยค่ะ กินตามที่เรามีนะคะ มียังไงก็กินอย่างนั้นนะคะ อืม อ๋ออืม อืม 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 เห็ด เห็ดอ่อนๆลวกนะคะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ เดี๋ยวเวลาตายจะไม่ได้กินนะคะ <laughs> กล้องชอบเอียง อืม ผักแก้ว กรอบมากเลยผักกาดกรอบผักกาดแก้ว ยายชอบกินมากๆ เคยซื้อมาครั้งไปเจออย่างเหนียว มีนะคะอย่างเหนียว อันนี้ไม่ถูกใจเลยกินแล้วมันไม่อร่อย ถ้าไปเจออย่างกรอบๆโอ้โห บอกเลยว่าแซ่บหลายนะคะ ใบโหระพา อ๋อ อืม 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 เผ็ดค่ะ เผ็ดหวานหวานอร่อย ยายก็พยายามทำให้พอดีคำ แต่มันไม่ค่อยใหญ่กว่าคำ มันคำไม่ใหญ่ก็ไม่อร่อยเนาะ ต้องคำใหญ่ๆพริกเผ็ดอ่ะ แล้วเนี่ย
โอ้
ยายก็พยายามแบ่งให้มันเล็กอ่ะเพราะคำมันใหญ่ เต็มปาก อร่อยมากนะคะ ยายจะไม่ชอบกินดิบอ่ะยายก็เลยต้องมาทำให้สุก คิดถึงหอยแครงที่บ้าน กินตามภาษาคนแก่เนาะ ทำคลิปนั่นแหละ <laughs> ไม่มีคลิป ยายไม่มีคลิปเลยนะ เดี๋ยว พอไปธุระกับตาเสร็จนะ วันนี้มันหยุด ยายหยุดด้วยวันนี้ เดี๋ยวไปธุระกับตาเสร็จแล้วนะ กลับมาตอบคอมเมนต์นะ ตอบคอมเมนต์บาง จะที่คอมเมนต์มาน่ะ ที่มาดูจะตอบให้หมดเลย แล้วก็จะไปดูเพื่อนที่ไม่ได้เจอกัน ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมหลายหลายหลายท่านด้วยนะ เพราะยายจะใช้สองเครื่องนะวันนี้ ตอนแรกยายตั้งแต่พอยายได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ยายใช้เครื่องเดียว ทีนี้มันก็ตอบไม่ได้อะ บางคนเขาใช้บ้านรองเข้าไปนะ แต่ยายกลัวจะไม่รู้ไงว่าเป็นยายอยู่ ยายก็เลยต้องใช้บ้านจริงเข้าไปนะคะ อือหือ มาค่ะ มาแซ่บกับยาย อร่อยมากเลยค่ะ จะหมดแล้วนะคะ เผ็ดก็เผ็ด อร่อยมาก ขนมจีนยังอยู่ตรงนี้ กินหมดละ พูดง่ายๆว่า วันนี้ได้กินผัก ได้กิน เวลาวันหยุดยายอะ ยายจะทำอย่างนี้ค่ะ กินอาหารที่เป็นแป้งน้อยที่สุด เพราะเราไม่ต้องใช้พลังงานค่ะ แต่ถ้าไปทำงานต้องใช้ เพราะว่า ยายอะ มันจะได้มีพลังนะ เพราะเราอายุมากแล้ว แต่ถ้าอยู่บ้านยายกินแบบอย่างนี้ค่ะ กินโดยมากจะกินแบบเนี้ย แป้งน้อยที่สุด ผักเยอะ อย่าหล่นมากนะ อร่อย ต้องใส่แว่นตามันมองไม่เห็นแล้ว อะไรเนาะ อยากใส่คอนแทคเลนส์แต่ไม่มีตังค์ <laughs> มีแต่ว่ามันไปใช้อย่างอื่นหมด คือดูอะ ยายเคยนึกนะว่ายายจะไปฉีด โบท็อก ไปทำนู่นทำนี่ผลท้ายยายก็ไม่ทำยายก็ยังแก่อยู่เงี้ย เพราะว่าตังค์มันมีเรื่องต้องใช้อะมันไม่เคยได้เก็บอยู่อะ เดี๋ยวลูกใช้ตรงนั้นเดี๋ยวลูกต้องทำตรงนี้ อือฮึ ยายไปเห็น เอ่อ YouTube รุ่นพี่ๆรุ่นที่เขาอายุน้อยกว่าเรานั่นแหละแต่เราทำไมถึงเรียกว่ารุ่นพี่เพราะว่าเขา เป็นสำเร็จรุ่นพี่เรา ยายก็เห็นเขาสำเร็จแล้วเขาเอา ไปบริจาคให้โรงเรียนไปอะไรเงี้ย ยายเขาไปเป็นแฟนคลับเขาเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาสำเร็จแล้วเขาได้ทำความดี ยายก็ถ้ามีวันนั้นยายก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ ถึงไม่มีวันนั้นยายก็ทำอยู่นะคะถึงจะทำได้น้อยก็เหอะนะคะ ยายยังทำอยู่ยังช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่ตกยากบางคนนะคะ เพราะว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วถ้าเราไม่ช่วยกันแล้ว นะ เราต้องช่วยกัน เห็นบางที่แล้วเราสงสารแต่เราช่วยเขาไม่ได้แต่บางที่เรา ช่วยได้เราก็ช่วย ทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ ยายชอบปลาแบบเนี้ยมันไม่มีก้าง มันต้องมานั่ง ปลาอื่นยายกลัว ยายเคยโดน ก้าง เข้าไปในเนี่ย ดีนะเอาออกได้ ร้องไห้ไม่มีค่ะตาก็ไม่อยู่ โทรไปหาลูกชาย <laughs> นึกดูว่าเขาจะช่วยเราได้ไหมไม่ได้แต่อ้อนไงโทรไปอ้อนลูกชายคนเล็กแม่โดนก้างติดคอ ชีวิตแม่ก็มีเท่านี้อะเนาะ อ้อนลูก มีลูกก็รักลูกอะ ก็ทำให้ดีที่สุดอะ จนกว่าจะ สามีเคยถามนะว่า สมัยที่ได้เจอกันใหม่ๆสมัยที่มาอยู่ด้วยกันใหม่ๆ คือที่เนี่ยนะ เด็กลูกเขาโตแล้วนะเขาจะไม่มานั่งดูแลเหมือนเราหรอกใช่ไหม แต่ลูกคนไทยคือเอเชียน่ะเกือบจะทางนั้น ก็คือดูแลลูกจนกว่าตัวเองจะตายอะ ทีนี้เขาถามว่า เมื่อไหร่เธอจะหมดหน้าที่แม่ เราก็บอกฉันตายอะ เขาก็ถามแค่นั้นอะแล้วเขาก็ไม่เคยมาอะไรกับยายอีกเลยนะเขาไม่เคยมาต่อว่ายายอะไรเงี้ยเพราะว่า คือคนที่นี่เขาไม่มีอะ คนที่นี่ลูกโตหมดอะ แต่มา คนไทยลูกไม่โตอะ เราตายแล้วแหละลูกถึงจะโตนะคะเพราะว่า เราก็ไม่เห็นแล้วว่าเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็สู้ถึงที่สุดอะ จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะคะ เพราะว่าชีวิตเราเคยถูกทอดทิ้งอะ เราก็เลยต้องมาไม่อยากให้ลูกถูกทอดทิ้ง อันนี้คือจิตสำนึกของเราอะว่าเวลาเราลำบากอะเราหากินไม่ได้ อิ่มนะเนี่ยเยอะเกิน ยายก็ทำคลิปแค่นี้นะได้คลิปแล้วโชคดีแล้วมีความสุขกินอีกคำหนึ่งอ๋อ อร่อยนะ แต่เผ็ด ยิ่งกินยิ่งเผ็ด ต้องเอาไปเก็บไว้ คงจะไม่ทันแล้วแหละต้องเป็นปีหน้าเพราะว่า ตอนนี้เขาโตหมดแล้ว โชคดีและมีความสุขค่ะ ปลอดภัยนะคะ ร่ำรวยทุกคนค่ะ